สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ สูตรสองนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สรุปนะคะก็วิ่งรูดนะคะ สูตรสองวิ่งรูดแต่วันนี้จะ จะลดตัวเลขลงมานะคะ พี่น้องจ๋าก็ให้พี่น้องรับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับสูตร สูตรสองนะคะก็เจาะเข้าอยู่นะคะเก้าสี่เนาะแต่รอบนี้นะคะ เพียรก็จะ ก็จะลดตัวเลขลงนะคะ พี่น้องก็สามารถวิ่งรูดได้นะคะ แน่นอนกว่านะคะ พี่น้องแต่ว่าแอดก็จะเจาะ ให้แต่ตัวที่เด่นและตัวที่ชอบจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋าไปรับชมกันเลยจ้า พรุ่งนี้วันที่ หนึ่งนะคะ พี่น้องวันที่หนึ่งเดือนสี่นะคะ ปีหก สี่นะคะ แนวทางนะคะพี่น้องจ๋า ลาวพัฒนานะคะ สูตร สองนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะ ก็ เด่นนะคะ เด่น หกกับเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าหกกับเจ็ดเนาะ สำหรับเลขวิ่งนะคะ วิ่ง สองกับแปดนะคะ แต่ใจจริงๆเอสแอดก็อยากเอาเอาสองขึ้นมาเป็นตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้เนาะ สำหรับสูตรสองนะคะ อยากเอาสองไปเป็นตัวเด่นมากๆเลยนะคะ แต่ตามกำลังรายวันมาอย่างนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ดูตามกำลังรายวันแล้วก็เข้าอยู่นะคะ พี่น้องถ้าไม่เบิ้ลนะคะ ขออย่าให้เบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าหากเบิ้ลนี่ก็ไปไปยากเหมือนกันนะคะ ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะ ทางช่องก็เป็นเสียเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ พูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอนะคะ ไม่ได้มีเจตนา ไม่ดีไม่ร้ายนะคะ ขอให้พี่น้องรับชมด้วย ด้วยจิตและวิญญาณนะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก็ ไปไปเจาะกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ให้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคหมานโชคดีกันทุกท่านนะคะ ก็ลดตัวเลขลงนะคะสำหรับสูตรสองนะคะพี่น้อง เพียรก็จะลดตัวเลขลงถ้าเจาะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวพี่น้องก็ไม่เลือกไม่ถูกเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมาตัวไหนดี เนาะพี่น้อง ขออย่าให้เบิ้ลอย่างเดียวถ้าเบิ้ลหกก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับเจ็ดก็เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะคะชอบนะคะพี่น้องจ๋าชอบเนาะ พี่น้องวิ่งรูดได้นะคะพี่น้องจ๋า ก็ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะจดไว้แคปไว้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับลาวพัฒนาสูตรสองนะคะ พี่น้องก็ดูทั้งสองสูตรสามสูตรนะคะว่าชอบตัวไหนเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะไม่ว่ากันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะโชคดีทุกๆท่านนะคะจบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตาม love love ทุกคอมเมนต์ทุก love love ทุกไลค์เลยนะคะสวัสดีจ้า